เจ้าเอี้ยงนี่นกเลี้ยงแน่ๆ นี่ เอี้ยง เอี้ยง ไทนกเลี้ยง นั่น การนี่นกเลี้ยงหลุดมานะ นกใครก็ไม่รู้ ฮะ เหมือนเฮาเคยเลี้ยงนกเอี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง เลี้ยงจนพูดได้อะ สงสารก็ปล่อยไป ไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวๆ ถอนหญ้าให้แล้วก่อน ค่ำมาไวๆ แล้ว แม่ช้อยนางรำ หมอขายก็เห็ดลม โล 2 บาท 50 ยังไม่หมดเลยนี่ เดี๋ยวขายเหมาบาทเกิ่งพอแล้วเว้ย ไปละ เดี๋ยวไม่แล้ว เดี๋ยวไม่แล้ว ไม่แล้ว ถอนต่อ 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 โอ้ นายช่าง <laughs> อ๋อ เจอนายช่าง บ่ได้เจอเปิ้นตั้งนานนะ นายช่าง ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ทำกำแพงเสร็จไปอะ เพิ่งเจอเปิ้น เนี่ย ฝีมือเปิ้นยังฝากรอยจารึกไว้นี่ ให้ลูกหลานได้ดู นายช่างเปิ้น ยิ้มให้ยุยๆ อ่ะ ก่อนนี้ทักทายกันนะ เคยเล่าเจี้ยกันฟังอยู่เรื่อยๆ โอ้ กว่าจะแล้วเสร็จ เล่านิทานให้กันฟังตั้งหลายเรื่อง แลกกันนะนิทาน ว่าเมื่อก่อนนี้เคยเยียะนาก็เคยก้า โอ้ ไปนอนเฝ้านาเปิ้นว่า ไถฮุดไถนาเปิ้นว่า นี่หน้านี้หน้านาครับ ว่าหน้านี้หน้านา นายช่างว่าเคยค่ะ แปลงนายังบ่เคย เคยค่ะ เอาแฮงควายนะไถเปิ้นว่า อ๋อ ไถเสร็จเอามันไปกินหญ้า สมัยนี้ควายเหล็กเปิ้นว่า ต้องหาน้ำมันให้มันกินเปิ้นว่า <laughs> ไทแต่ของเปิ้น ถ้าบ่มีน้ำมันมันบ่เตียวนะเปิ้นว่า